สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็จะมาส้าจิ้นนะเจ้า ก้อยเนื้อ เราก็ซอยจิ้นก่อนเนาะ แล้วก็ใส่หม้อ ใส่พริกลาบ ใส่ผงนัว ใส่เลือด ใส่น้ำปลานิดหน่อย กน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  คุเลงคุเลง ใส่ต้นหอมผักชี เดี๋ยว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 กินดิบบ่ได้ บ่เอาบ่เอาบ่เอา โควิดนะ เอาไปส้มหรือว่าเอาไปสะดุ้งไฟ กินได้ ลำเต้อเนอ เยี่ยม สุโขย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง กูคู่กูคนนะเจ้าบ่ว่าจะเหนือกลางอีสานใต้ต่างประเทศต่างแดนนะเจ้าป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากินนี่เจ้า ส้าจิ้น คนเหนือฮ้องว่าส้าจิ้น คนอีสานฮ้องว่าก้อยเนื้อเจ้า แต่ว่าป้าเมย์จะกินแบบสะดุ้งสะดุ้งหรือว่าเอาไปส้ม เอาไปสะดุ้ง เอาไปสะดุ้งไฟอะเจ้า มากินเลยเนาะ ผักกับก็จะมีสะระแหน่ มีโหระพา มีกระชายเจ้า กระชายบ่เคยกินสักเทื่อเนาะ ป้าเมย์ลองมากินเปิ้นว่าเป็นยา ช่วงเนี้ยโควิดเปิ้นว่าให้กินไว้ แล้วก็บะฮอยเจ้า บะฮอย บะฮอยแล้วก็อันนี้ผักนี่ป้าเมย์ก็เพิ่งมารู้จักที่อยู่โคราชเจ้า ผักเป็ดเนาะ แล้วก็ผักชีลาวเจ้า แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนิดหน่อยเนาะ มากินเลยเจ้า คือนักแหมแล้ว <laughs> มาจากคำแรก ส้าจิ้นแบบคนเหนือเจ้า คนเหนือฮ้องส้าจิ้นเพราะควันออกหุยๆเนาะ แต่ว่าคนไอ้ เอ้ย คนทางนี้ฮ้องว่าก้อยเนื้อ ก้อยสุก อื้อหือ เหมาะขนาดสุดยอดของความอร่อย ล้ำ เมกอะข้าวอด ข้าวเหนียวจ้ำอดน้ำอืม เหมาะ ลำ อืม เหมือนเดิมจ้ะ ท้ายหน้าบ้านเหมือนเดิม อืม ครั้งแรก เปิ้นว่าเป็นยาไอ้เนอะกระท้ายเนอะ ช่วงเนี้ยโควิด ป้าเมย์เอา ป้าเมย์น่ะซื้อมา ต้มเนาะมาไว้ต้มเอามาไว้ปั่นกินสด เหมาะ ป้าเมย์ <coughs> บ่ได้กินเหมือนซ่าแบบตังเหนือน่ะก้อยแบบตังเหนือ บ่หอยก็ขมป๊อจำลอมเนี่ยบ่ใช่ขมนักขมนิดหน่อย อืม ก้อยแบบทางเหนือเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าซ่า ก็คือเปิ้นจะบ่ใส่ข้าวคั่วเหมือน เหมือนตังเพเนาะ ตังอีสานเปิ้นจะใส่ข้าวคั่วเนาะ ตังเพบ่ใส่ข้าวคั่วเจ้า ลาบเหนือเปิ้นจะบ่ใส่ข้าวคั่ว ช่วงนี้โควิดนะคะ โควิดระบาด ป้าเมย์ยังไม่อยากให้กินดิบเนาะ ยังไม่อยากกินดิบ เพราะมันอันตราย อย่างน้อยเราก็ไปเอาสะดุ้งไฟก็ยังดี อืม <laughs> เหมือนเดิม เสียงนกเสียงไม้ เสียงดังเหมือนเดิม แซ่บ สมุนไพรทั้งนั้น ดูไหม ผัก อืม สักกำ อืม อืม มะม่วงออกเต็มต้นเลย ยังไม่ได้เก็บเลยจ้ะ มะม่วงเต็มต้นเลย อืม อิ่ม ลม ลมจ้ะ วันนี้อากาศมันเย็น สบายสบายไม่ร้อนมาก ฝนมันเพิ่งตกเมื่อเช้า ป้าเมย์อิ่มละ กินข้าวเหนียวนะ อิ่มอิ่ม เวลาเดินมาเยอะละ ใจเวลาหนักละ ป้าเมย์อิ่มก่อนนะเจ้า เดี๋ยวอันนี้ป้าเมย์จะเก็บไว้กินอีกมื้อหนึ่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์กะขอตัวลากันเนอะ ขอบคุณนะเจ้าทุกๆกำลังใจทุกๆเม่นทุกๆการติดตามที่เข้ามาติดตามป้าเมย์ที่เข้ามาเม่นให้กำลังใจนะเจ้า เดี๋ยวป้าเมย์จะย้อนกลับไปเยี่ยมไปเยียนหาเพื่อนๆทุกๆคนนะเจ้าไปติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเจ้าไปคือกำลังใจเหมือนเดิม ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนที่กำลังท้อเหมือนที่ป้าเมย์ท้อนี่อยู่เนาะ ขอให้สู้ๆเนอะเจ้า มันจะดีดวันละสิบซับกี่ซับก็จังมันเนี่ยไป ป้าเมย์ก็จะขอสู้ต่อไปเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ผ่อจ๋นจบคลิปเจ้า ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปของป้าเมย์ตวยเน้อเจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย